เหนือพรหมลิขิต ตอนที่ 12 เวิร์นแค้นที่รถรินคืออุปสรรคของตน และไม่พอใจที่โจเซฟยอมเสี่ยงไปโคราชเพราะชานนท์แถมยังไม่เล่นงานชานนท์ที่ไปชอบรถรินศัตรูของธนากร อีก เวิร์นคิดแค้นคิดว่าเป็นแผนของชานนท์ที่จะกำจัดโจเซฟเพื่อยึดอำนาจ ทางด้านเมย์เพื่อนรักของอัญชิตา เห็นวีระพัฒน์อยู่กับมีนาก็เข้าใจผิดคิดว่า วีระพัฒน์นอกใจอัญชิตา อัญชิตาตามไปเจอภาพวีระพัฒน์อยู่กับมีนาก็ผิดหวัง วีระพัฒน์คิดจะบอกความจริงแต่ก็ไม่ทันการ เพราะต้องไปจัดการกับพวกมาเฟีย วีระพัฒน์ตัดใจไปขับรถให้โจเซฟ ขณะที่เหวินวางแผนล่อโจเซฟมาฆ่าโดยอ้างว่าลูกค้ามีปัญหาให้โจเซฟมาเคลียร์ด่วน โจเซฟถูกลอบฆ่าตามแผนของเวิน แต่วีระพัฒน์ได้พาโจเซฟหนี ระหว่างนั้นชานนท์ก็ตามมาช่วยโจเซฟเพื่อหนีการไล่ล่าของพวกวีระพัฒน์ไปให้ได้ จบไปแล้วกับตอนที่ 12